สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ วันนี้ก็มาดูแมงนะทำความสะอาดบ้านนะครับ นานทีปีหนนะครับนานๆจะได้ทำสักทีหนึ่งนะครับเนาะ
นานๆที เหรอ นานๆทีเหรอพี่
นานๆที ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับ
เหรอ เห็นอยู่นะ
ไม่ได้เห็นบ่อย นานๆทีนะครับไม่ค่อยว่างนะครับเนาะ โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหดูนะ สะอาดหูสะอาดตาเฉพาะข้างนอกนะครับข้างในไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่า
สะอาดดีครับ
ฮะ
อืม
โอ้โห
พี่มีจอบไหม
ไม่มีผมก็หาใช้มันไม่มีจอบ
มันจะเอาขูดอันนี้ออก
เนาะไม่มี ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วของใช้ต่างๆ โอ้โห น้ำมันไหลเข้ามาหรือยังไงดินมันฮะ
ใช่ ดินมันไหล
อ๋อ นี่เนาะ อันนี้ก็ ต้นของแมงนะครับที่ดูแลอย่างดีนะครับเนาะสุดท้ายนะครับเนาะก็เหลือแต่กระถางนะครับเนาะ อืม
มันตาย
เอาตายนะครับ
ไม่ค่อยได้อยู่
หลังจากที่เราประคบประหงมมาตั้งนานนะครับเนาะ
อ่า
เออมันได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบนะครับอ่า
อย่างสงบเลยเหรอ
อ่าอย่างสงบสิไม่มีเสียงร้องสักแอะ
อ๋อ
อ่านี่เนาะ เออตอนแรกก็งามอยู่นะครับเนาะ นี่ก็ ขนาดเอาใจใส่อย่างประคบประหงมแล้วนะครับเนาะ
นี่แหละ
เอาใจใส่อย่างประคบประหงมแล้วแต่เขาก็ไม่รอด ชีวิตเขาช่างสั้นจริงๆนะเนาะ
ที่มาอยู่กับผมเหรอ
ฮะ
ที่มาอยู่กับผม
อะไร
อันนี้อ่ะ
นี่อ่าที่มาอยู่นี่แหละนะ
มันก็งอกใหม่นะน่ะ
นั่นนะใช่อ่ะ
อ่า อืม
อ๋อ งอกใหม่ แต่ก็ไม่รู้จะนานถ้าหมดหน้าฝนแล้วไม่รู้จะนานหรือเปล่าอืม แต่ต้นนี้นี่สวัสดีนะครับเนาะสบายไปแล้วนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งครับ เหลือแต่โคนต้นนะครับเนาะตายอย่างชนิดว่าไม่มีวันกลับนะไปแล้วไปรับไม่มีวันกลับมา
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวก็
นี่นะฮะ
มานะ
ขนาดแมงขนาดประคบประหงมดูแล เอาใจใส่อย่างชนิดเรียกว่านะครับเนาะ ก็ยังเป็นอยู่สภาพแบบนี้นี่ อันนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ไปแล้วใกล้แล้วนะครับเนาะเออยังเพราะมันได้น้ำฝนนี่เองน้ำฝนมันสาดเข้ามาได้นะ
ยัง ใช่ อ่าฮะ
มันก็เลยอยู่ได้ แต่ดูจากสภาพนะครับ ร่องรอย ร่องรอยนะครับ โอ้โห มีอ่า ซี่โคลนขึ้นเต็มเลยเนาะ เหมือนกับโดนอุทกภัยนะครับ พัดผ่าน
อืมฝนตกไง
ฮะ
ฝน
อ๋อ ฝนตกเนาะ นี่แหละ แมงได้ดูแลอย่างชนิดว่าเอาใจใส่อย่างเป็นอามาตนะ แต่สภาพมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสักพักน่าจะดีขึ้น นะ ถ้าดูแลดีนะครับเนาะ เพราะเขาก็ได้ดูแลดีอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้นี่ครับ ที่โต๊ะนั่งตัวนี้รู้สึกว่า อ่ะ จะยังรอดอยู่ เพราะว่าผ่านยังไม่โดนมรสุมพัดผ่านตรงนี้เนาะ ยังสะอาดอยู่ แต่สภาพตรงนี้ก็เกือบไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ใบสองใบ
เกือบไปเลยเหรอ
เหลืออยู่ใบสองใบนะครับเนาะ ที่ยัง อ่า เขียวอยู่
อ่าฮะ
อ่า นี่ นี่แหละครับเนาะ แสดงว่ามันไม่ชินอยู่กับสภาพแบบนี้เนาะต้นไม้
แบบไหน
สภาพแบบหากินแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเนาะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แดง
เออ มันหากินแบบบุฟเฟ่ต์สภาพแบบนี้ อืม ถ้า ถ้าหาไอ้พืชพันธุ์เอามาเลี้ยงนี่ต้องแบบชนิดว่าเอาแบบทน ทนที่สุด ทนไอ้ทุกสภาวะนะครับเนาะ
เอาพันธุ์อะไรอ่ะ
สายพันธุ์ที่ว่าอยู่ด้วยตัวเองได้จริงๆ
อืม
อ่า อย่างนั้นดีกว่า ถึงจะ ถึงจะอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ อ่า เพราะว่าแมงไม่มีเวลานะครับเนาะไปทำคอนเทนต์ที่นู่นที่นี่ อ่า โอ้โห นี่นะ อื้อหือ
หนักกับใจ
นี่นะ หลังจากที่โดน มรสุมนะครับ ถล่มแล้วถล่มอีกนะครับเนาะ
ถล่มเลยนะ
อ่า ถล่มมาตรงนี้ไง
อ๋อ
อ่า ก็เลย มันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้
ใช่
อ่า หลังจากมรสุมผ่านพ้นไปนะครับ ก็ได้รื้อฟื้นใหม่ อ่า รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่ ต้องถามว่าจะอยู่ได้อีกนานสภาพใหม่ๆ จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนยังไม่รู้
อ่ามันจะเกิดขึ้นมาใหม่
จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเนาะ ก็รอดูกันต่อไปนะครับเนาะ อ่า แล้วยิ่ง อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับที่ อ่า แดงเจนเฮิร์บเข้าได้มาปลูกอยู่นะครับเนาะ
ปลูกอะไรนะ
อ้าว ก็ปลูกอะไรละต้น อะไรเนาะ อยู่ที่หลังห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้ไง
เออ เขาบอกต้นนี้ขึ้นง่ายที่สุด เขาพูดอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อต้นไอ้ไอ้ใบเตย
อ่า เขาบอกต้นขึ้นง่ายที่สุด อยู่เอาไว้ตรงไหนก็ขึ้นที่นั่น เขาว่าอย่างนี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะที่เห็นร่องรอยที่ปลูกไว้นะครับ มันได้สวัสดีนะครับ ลาก่อนกกอกไปนานแล้วนะครับ นี่เนาะ อือหือ โห ได้ที่นอนพอดีนะเตี้ย
เอาเลย
อ่า ฮะ เตี้ยบอกนอนเฝ้าบ้านนี่เลย เอ่อ ถึงนอนเฝ้าบ้านเตี้ยก็จะกลายเป็นแบบต้นไม้นะครับเนาะ
ไม่ไม่
อาจจะเสียชีวิตแบบนี้ เขาเรียกว่ายืนต้นตายนะครับ
ยืนต้นตายนะ
<laughs> นี่
มีนะ
นี่ไง นี่คือยืนต้นตาย อันต้นนั้นไม่ยืนนะครับนะ ล้มตาย
อ่าฮะ
นานๆนะครับ เขาจะได้เปิดบ้านขึ้นมาให้เห็นกันสักทีหนึ่ง
จริงเหรอฮะ
อ่า แต่ก่อนเขาจะปิดไว้ตลอดเวลานะครับ นี่เนาะ บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี นี่คือ วิธีนะครับเนาะ ทับโพนะครับ วิถี วิถีชีวิต เกาะติดชีวิตทับโพ
อ่าฮะ
อ่าฮะ เป็นยังไง สำหรับวันนี้ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
เร็วจัง